นั่นน่ะ ตรงต้นไม้น่ะจะทำเป็นห้องน้ำสองห้องดีไหม
ไหนเนี่ยเหรอ
เออตรงกลางในห้องน้ำ
อ่าฮะ
เพราะตรงนั้นมันเป็นหน้าผานะ
เออ
ทำเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำสองห้อง
เจ้าของแน่แน่
สวยสวยแน่ กระเป๋าของท่านพ่อเดี๋ยวดู
อันนี้บรรยากาศหลังบ้านครับ หลังบ้าน อ่ะอันนี้มันดูบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ นี่เป็นภูเขา เราเริ่มเห็นทะเลหมอก ทะเลหมอกเริ่มปลิวเข้ามา ดูนู้นข้างบน ตรงที่เห็นไกลๆทางนู้น นั่นคือกังหันลมครับ กังหันลมเขายายเที่ยงที่เป็นทะเลหมอกอยู่ตรงนั้นนะครับ โอเคนะครับ สวยมากครับ